ใครที่ชอบกินกล้วยปิ้งบ่อยๆควรรู้สรรพคุณไม่ธรรมดามีดีมากกว่ากล้วยธรรมดาอย่างที่คุณคาดไม่ถึง สวัสดีค่ะคุณผู้ชมผลไม้ในบ้านเราก็มีให้เลือกกินกันมากมายโดยเฉพาะกล้วยน้ำว้าถือว่าเป็นผลไม้ที่มีให้กินทุกฤดูกาลอีกทั้งยังมีราคาที่ไม่แพงด้วยพอพูดถึงกล้วยน้ำว้าถือว่าเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากมายแถมยังสามารถนำมาคัดสรรเป็นเมนูต่างๆได้อีกเพียบอย่างเมนูกล้วยปิ้งก็เช่นกันเป็นอีกหนึ่งเมนูที่หาซื้อกินได้ง่ายและเมนูกล้วยปิ้งเป็นเมนูที่อยากแนะนำให้กินบ่อยๆเลยนะคะเพราะมีประโยชน์ต่อสุขภาพว่าแต่จะมีประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างไรนั้นมาดูกันค่ะ 1. ช่วยแก้อาการท้องผูกกล้วยน้ำว้าเป็นผลไม้ที่มีกากใยอาหารมากพอสมควรและเมื่อนำกล้วยไปปิ้งจะเป็นการเพิ่มปริมาณของน้ำตาลโอลิโกแซคคาไรด์ซึ่งน้ำตาลชนิดนี้เป็นอาหารของแบคทีเรียชนิดดีในลำไส้จึงส่งผลทำให้กินกล้วยปิ้งแล้วจะช่วยแก้อาการท้องผูกได้นั่นเองค่ะ 2. ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายในช่วงนี้มีเชื้อโรคระบาดมากมายข้างๆตัวเราการดูแลสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้ร่างกายเจ็บป่วยง่ายก็ต้องหันมาเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองถ้าหากท่านใดที่ไม่ชอบกินผักแนะนำว่าการกินกล้วยร้อนๆอย่างกล้วยปิ้งก็จะช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายได้นะคะเพราะสืบเนื่องจากเมื่อระบบลำไส้ได้รับอาหารแบคทีเรียชนิดดีเข้าไปก็จะส่งผลทำให้ลำไส้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นก็จะส่งผลทำให้ระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายก็ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพตามไปด้วยเพราะระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายคิดเป็น70%จะถูกสร้างขึ้นจากลำไส้ดังนั้นการกินกล้วยร้อนๆอย่างกล้วยปิ้งก็จะทำให้ร่างกายมีความอบอุ่นมากขึ้นและระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายก็จะดีขึ้นส่งผลทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงมากขึ้นตามไปด้วยค่ะ 3. ช่วยในเรื่องการลดน้ำหนักอย่างที่ได้บอกไปแล้วว่ากล้วยเมื่อถูกความร้อนจะเป็นการเพิ่มปริมาณของน้ำตาลโอลิโกแซคคาไรด์ซึ่งนั่นก็เป็นอาหารแบคทีเรียชนิดดีต่อลำไส้ดังนั้นใครที่กำลังอยู่ในช่วงลดน้ำหนักเหมาะมากๆที่จะกินกล้วยปิ้งเพราะเมื่อลำไส้ได้รับน้ำตาลชนิดนี้ในปริมาณมากก็จะเป็นการช่วยลดการสะสมของแก๊สในลำไส้ส่งผลทำให้ระบบการเผาผลาญพลังงานในร่างกายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นช่วยให้ระบบขับถ่ายทำงานดีขึ้นจึงส่งผลทำให้การลดน้ำหนักเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ และสำหรับเวลาที่เหมาะในการกินกล้วยปิ้งมากที่สุดก็คือมื้อเช้านะคะแนะนำว่าให้กินก่อนอาหารประมาณครึ่งชั่วโมงเพราะการกินกล้วยจะช่วยให้รู้สึกอิ่มทำให้กินอาหารอื่นๆได้น้อยลงซึ่งเหมาะกับคนที่กำลังอยู่ในช่วงควบคุมน้ำหนักมากๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แนะนำว่าไม่ควรกินเกินวันละ2ผลนะคะเพราะกล้วยถือว่าเป็นผลไม้ที่มีน้ำตาลมากพอสมควรถ้าหากกินในปริมาณที่มากเกินไปก็อาจจะทำให้อ้วนได้และที่สำคัญต้องหลีกเลี่ยงการกินกล้วยดิบนะคะเพราะกล้วยดิบจะมีแป้งย่อยยากจะส่งผลทำให้เกิดอาการท้องผูกได้ค่ะ หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ